ถอยจากตัวถอยเองอีก
Lùi từ chính cái lùi tiếp.
เอออย่าไปอยู่แค่นิ่งในนิ่ง เฉยใน
Đừng có giới hạn ở tĩnh lặng không tĩnh lặng thờ ơ không.
เฉยนะมัน แช่อยู่ลูก นี่ทุกอย่างดิ ถอยจากตัวถอยเองอี
Mọi thứ lùi từ chính cái lùi tiếp.
ก ไม่เอาก็ถอยจากตัว ไม่เอานั่นแหละ
Không lấy thì lùi từ cái không lấy.
ลูกมันจึงจะไม่เอาจริง
Như thế thì không lấy thật.
ถอยจากเอาไม่เอา
Lùi từ lấy không lấy.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่ นั่นแหละถึงจะไม่จริงไม่ที่ไร้ร่อง
Không ấy thì lùi từ không hay không không. Như thế thì không thật.
รอยในไม่ลูก
Không mà vắng dấu vết sự không.
มันจะว่างล้างพร้อมกัน เลย
Rồi xuống không diệt đồng thời luôn mọi
ทุก อย่าง มันจะกลายเป็นดับล้าง ว่างล้าง
nó trở thành dập tắt rửa sống không diệt đồng.
พร้อมกันไป ทุกอย่าง อย่าให้มันค้าง อยู่
Đừng để nó vướng mắc ở chỗ tĩnh lặng không tĩnh lặng, ở chỗ thờ ơ không thờ ơ.
ตรงนิ่ง ไม่นิ่งตรงเฉยไม่ เฉย อย่าให้มันค้างอย่าให้มันคา
Đừng để nó mắc lại, kẹt lại.
อยู่ สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ ทั้งไม่ใช่
Thứ mà nó không phải cả phải cả không phải.
อย่าไปคาอยู่ตรง ใช่ไม่ใช่
Đừng có đi mắc kẹt ở cái chỗ phải, chỗ không phải, tư tưởng.
ทิฏฐิ ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอานั่นแหละลูกไม่เอา ทิ้งตัวไม่เอา
Không lấy,
เอง
không lấy thì bỏ cái không lấy, không lấy bỏ chính cái không lấy.
อืม ไม่ก็ไม่เอาไม่เอง
Không thì không lấy chính không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
มัน คลายทิ้งคลายเรื่อยๆลูก มันจะได้
Giải tỏa bỏ giải tỏa đi liên tục.
มันจะ ได้ คลายช่วยหรือช่วยไปด้วยกัน
Như thế thì giải tỏa giúp, giải thoát giúp.
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอานั่นแหละ
Không lấy thì bỏ cái không lấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา ถึงจะได้
Không lấy cả lấy cả không.
คลายทิ้ง คลายคลาย
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa, giải tỏa giúp giải thoát giúp.
ช่วยหรือช่วยแหละ ขยันนุสติ ล้างนุสติเองเรื่อยๆถ้า
Chăm chỉ niệm rửa chính niệm đi liên tục.
ไม่งั้นมันก็จะแช่มันไม่ รู้ตัว หรอกมันแช่อยู่
Nếu không thì nó sẽ chìm. Tĩnh lặng nó vẫn còn
นิ่งๆอยู่นะมันแช่อยู่ไอ้ที่มันเฉยๆ อยู่มันก็แช่
tĩnh lặng nó vẫn còn chìm, thờ ơ vẫn còn chìm.
อยู่ เป็นกรรมอันใสชนิดหนึ่ง
Nó là một dạng nghiệp.
แล้วก็สรุปล้างสรุป เรื่อยๆสรุปทิ้งตัวสรุปเองเรื่อยๆหน่อย
Thì tôi hãy kết luận rửa kết luận đi. Kết luận rửa chính cái kết luận liên tục.
นุสติขึ้นมาล้างตัวนุสติเอง
Niệm lên
นุสติขึ้นมาทิ้งตัวนุสติเอง
mà rửa chính niệm.
เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็
Niệm lên mà bỏ chính niệm.
คลายทิ้ง คลายไปด้วยกันเอง
Và rồi nó sẽ giải tỏa bỏ giải tỏa đồng
ทุกสภาวะ ทุกลักษณะไม่ เอามาเป็นภพเป็นภูมิ
trạng thái mọi đặc tính, đừng lấy để làm thành cõi thường trú.
ทุกสภาวะทุกลักษณะ ไม่เอามาเป็นภพเป็นภูมิไม่เอามา
Mọi trạng thái, mọi đặc tính,
เป็น
không lấy để mà thành cõi thường trú,
เครื่องอยู่เครื่องอาศัยอะไรของอุปทาน
không phải lấy để mà thành nơi nương tựa.
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้ก็ขยันสรุปล้าง
Không cả không cả không không.
สรุปเรื่อยๆเดี๋ยวนิสัยที่มันแช่มันซองมัน
Chăm chỉ kết luận, rửa kết luận đi liên tục. Và cái thói quen nó chìm, nó đắm, nó duy trì,
ซึมเนี่ยมันจะ เลิกไป เอง
nó sẽ tự rửa.
มันจะไม่แช่อะไรกับ อะไรไปเอง
Nó sẽ tự, không phải là cái gì không, cái gì.
ขยันสรุปล้าง สรุปเองขยัน
Chăm chỉ kết luận rửa chính kết luận.
ล้างตัวขยันเอง
Chăm chỉ rửa chính cái chăm chỉ.
ขยัน ล้างตัวขยันเอง
Chăm chỉ rửa chính cái chăm chỉ.
ทิ้งตัวทิ้ง เอง
Bỏ chính cái bỏ.
นะ ไม่เอาตัวไม่เอา เองนะ
Không lấy chính cái không lấy.
เรียกว่าสรุปล้าง สรุปเรื่อยๆอนุภาพแห่งการคลายช่วย
Gọi là kết luận rửa kết luận đi liên tục.
หลุดช่วยมันจะ
Anupap của sự giải tỏa giúp giải thoát giúp.
ได้ นะเสถียรกันไป หมด
Như thế thì nó cân bằng hơn
ทุกสิ่งทุกอย่าง
với mọi thứ.
นั่นแหละตรัสรู้ช่วย กันจบช่วย
Giác ngộ giúp nhau,
กัน
kết thúc giúp nhau.
ที่มันดูไปแบบนิ่งๆ
Mà nó nhìn đi theo kiểu tĩnh lặng, biết đi theo kiểu tĩnh lặng, thờ ơ đi sử dụng không được.
ไป รู้ไปแบบนิ่งๆ เฉยๆไปเนี่ยตรงนี้ยังใช้ไม่ ได้นะมันยัง ยังแช่อยู่ยังดรอปอยู่
Nó vẫn còn chìm.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้ง ไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan cùng nhau đi.
สิเออมันคลาย ใจตัวนิ่งตัวเฉย
Giải tỏa ra từ cái tĩnh lặng, từ cái thờ ơ biết.
หน่อย คลายใจตัว
Giải tỏa ra
รู้นิ่งในรู้ หน่อยคลาย
từ cái tĩnh lặng không biết.
ใจตัวเฉย
Giải tỏa ra từ cái
รู้เฉย ในในรู้หน่อย
thờ ơ không biết.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไป ด้วยกันนะทุก
Không lấy cả lấy cả không lấy gì cùng.
อย่าง มันจะได้คลายทิ้งคลาย
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa.
ไม่ใช่มัวแต่หลงโง่หลงฉลาด อยู่
Không phải là cứ mải mê ảo tưởng ngu, ảo tưởng khôn.
มัวแต่หลงรู้หลงไม่รู้อะไรอยู่เล่า
Vẫn còn mải mê đi ảo tưởng biết, ảo tưởng không biết cái gì vậy.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่น แหละ
Không cả không cả không không.
จะได้ คลายทิ้ง คลาย
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานั่นน่ะ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
จะมันจะได้ล้างไปด้วยกันในตัวรู้ตัว ไม่รู้อะไร
Rửa đi cái biết cái không biết cái gì.
เปิดให้เต็มที่หน่อยทุก อย่างเออทุกอย่างให้มันเต็มที่หน่อย
Hãy mở ra tuyệt đối, mọi mở ra tuyệt đối
ทุกอย่างที่
mọi thứ.
ไม่ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้เนี่ยมันคือทุกอย่าง
Không cả không cả không không nghĩa là mọi thứ.
ไอ้ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอาเนี่ยมันคือทุก
Không lấy cả lấy cả không lấy nghĩa là mọi thứ,
อย่างไงลูกทุกอย่างนี่เปิดให้มันเต็มที่หน่อย
mọi thứ mở ra tuyệt đối.
ไม่งั้นมันจะเรียกว่าตรัสรู้ ช่วยพร้อมกันอย่างไร
Nếu không ấy,
เรา
thì làm sao mà gọi là giác ngộ giúp đồng thời được?
เออตรัสรู้ช่วยพร้อมกันน่ะมันก็ ต้องทุกอย่างพร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng thời,
ไป
mọi thứ đồng thời cùng nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่ พร้อมกันไปเลยทุก
Không cả không cả không không đồng thời luôn mọi thứ.
อย่างลูกนั่น เรียกว่าตรัสรู้ช่วย พร้อมกัน
Như đấy thì giác ngộ giúp đồng thời cùng nhau.
ไม่ใช่ตรัสรู้เอาตรัสรู้
Không phải giác ngộ lấy giác ngộ.
เออ ตรัสรู้ช่วย ไม่ใช่ตรัสรู้เอา
Giác ngộ giúp,
ตรัสรู้
không phải giác ngộ lấy giác ngộ.
ดีๆ
Tốt vào.
ขยันสรุปล้าง สรุปเรื่อยๆนุสติ
Chăm chỉ kết luận, rửa kết luận đi liên tục,
ล้างตัวนุสติเองเรื่อยๆเดี๋ยว
niệm rửa chính cái niệm đi liên tục.
สังสารวัฏแวดล้อม ก็คลาย
Và rồi luân hồi ở xung quanh họ sẽ giải tỏa theo tự động.
ไปตามนั่นเอง ก็สรุปตามไปด้วย เอง
Họ sẽ tự kết luận.
จบตัวจบช่วยกัน เลยยุติ
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn,
ตัวยุติช่วยกันเลยทุก อย่าง
dừng cái dừng giúp nhau luôn.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không giống nhau.
ไปด้วย กัน จบตัวจบช่วย กันเลยลูก
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn,
ยุติตัวยุติช่วยกัน เลย
dừng cái dừng giúp nhau luôn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไป ด้วยกันเลยทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau luôn mọi thứ.
คลายตัวคลาย เอง
Giải tỏa bỏ chính cái giải tỏa,
ยุติ ตัวยุติเอง จบตัวจบ
dừng chính cái dừng, kết thúc chính cái kết thúc.
เอง ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
Không dính chính cái không dính.